ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะคิดถึงคุณพิธากันแล้วใช่ไหมครับและคงจะอยากเห็นคุณพิธาเข้าไปทำหน้าที่ในสภากันแล้วใช่ไหมครับก็ใกล้แล้วครับวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ศาลจะวินิจฉัยแล้วนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเหตุผลที่คุณพิธาน่าจะรอดในคดีถือหุ้นสื่อนี้ ไม่ใช่ว่าน่าจะรอดสิต้องรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูหกเหตุผลครับเชื่อว่าทุกคนคงได้ฟังกันมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ฟังเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ ครับ เหตุผลที่หนึ่ง ไอ itv ไม่มีใบอนุญาตขึ้นความถี่แล้ว สอง ศาลมีคำสั่งเลิกกิจการโทรทัศน์ไปนานแล้ว สาม ไม่มีรายได้จากการทำสื่อ สี่ ไม่มีไม่มีใบอนุญาตจดแจ้งการพิมพ์ ห้า ไม่มีใบประกอบ กิจการภาพยนตร์ วิดีทัศน์ และ หก ไม่ปรากฏหลักฐานในการทำสื่อ วิทยุและโทรทัศน์เลย เดี๋ยวผมแถมให้อีกสองข้อครับความมั่นใจเข้าไปอีกครับ รัฐบาลไทยแจ้งยกเลิกสัญญาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วครับยกเลิกสัญญาไปนานแล้วครับ ไม่ได้เป็นสื่อมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ และอีกข้อหนึ่ง และอีกข้อหนึ่งอันนี้สำคัญครับ ศาลปกครองสูงสุดเคยชี้ว่า itv ไม่ปรากฏหลักฐานการดำเนินการสื่อ วิทยุและโทรทัศน์วิทยุและโทรทัศน์แล้ว ดังนั้น คุณพิธาน่าจะรอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วได้กลับเข้าไปทำงานในสภาอย่างที่เราหวังไว้อย่างแน่นอนครับ ศาลวินิจฉัยวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ได้อภิปรายญัตติอย่างแน่นอนครับเพื่อนๆรอดูได้เลยครับ รอดูหน้าจอได้เลยฮะ หรือใครที่อยู่บ้านใกล้ก็ไป ไปที่ศาลเลยก็ได้ครับไปรอฟังคำตัดสินที่หน้าศาลกันเลยก็ได้ครับ ถ้าใครอยู่ไกลก็นั่งดูที่ทีวีก็ได้ฮะก็น่าจะถ่ายทอดสดกันหลายช่องอยู่เหมือนกันนะครับ ระดับคุณพิธานี่คน ไปต้อนรับเยอะแน่นอนครับ รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็รอดครับเพื่อนๆ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เลยครับเพื่อนๆเหลือไว้อีกติ่งหนึ่งครับเผื่อมันมีอุบัติเหตุนิดหน่อยฮะเผื่อมีอุบัติเหตุนิดหน่อย ยังไงก็รอ ต้อนรับคุณพิธาเข้าสภาได้เลยครับเพื่อนๆ